สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน วันนี้ช่องคุณย่าพาชิว เราจะพาทุกคนไปดูที่แปลงสวยๆ แปลงนี้น่าสนใจมากเลยนะคะ เป็นสวนผสมผสาน เนื้อที่จะอยู่ประมาณสี่ไร่ฝ่าๆ จากที่เราได้ข้อมูลมาจากเอ่อเจ้าของที่นะคะ ก็เป็นสวนผสมผสาน มีน่าจะมีเป็นทุเรียนนะคะ เป็นทุเรียนประมาณห้าสิบต้น เล็กใหญ่ผสมกัน จะเล็กจะใหญ่ยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูเนาะว่ามันจะเล็กจะใหญ่ยังไง แล้วก็มังคุด มังคุดห้าสิบ ลำไยสามสิบ หมากหนึ่งร้อย เงาะสิบต้น แล้วก็มะพร้าว มะพร้าวยี่สิบ แล้วก็ก็ยังมีผลไม้อื่นๆที่เขาปลูกเป็นเหมือนสวนผสมผสานนะคะ มีสระน้ำหนึ่งลูก ระบบน้ำเขาก็เป็นระบบสปริงเกอร์นะคะ ไฟฟ้า ประปา พร้อมมาก มีบ้านหลังหนึ่ง วิวเขาบอกวิว วิวบ้าน วิวสวนเขาสวย หนทางไปมาสะดวกสบาย น่าสนนะคะ น่าสนเดี๋ยว ค่ะ พร้อม เราพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวย่าจะพาทุกคนไปดูว่ามันจะสวยขนาดไหน เนื้อที่สี่ไร่ฝ่าๆไปค่ะ พร้อมมากวันนี้ อันนี้ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวไปรถยนต์ ไปค่ะทุกคน เดี๋ยวไปชมกันเนาะว่าจะสวยสมที่กับเจ้าของเขาได้โฆษณาไว้ไหม
ติดติดถนน เข้ามาหน่อยเดียวเนี่ยบ้านแก
ว้าวมากเลยทุกคน นี่เลยเรามาถึงแล้วนะคะ ที่แปลงนี้ นี่เลย อันนี้บ้านนะคะ เขามีบ้านอยู่หลังหนึ่ง บ้านเป็นบ้านสวน สไตล์บ้านสวนนะคะ บ้านน่าอยู่มาก เดี๋ยวเราจะไป เราจะพาทุกคนดูบริเวณรอบๆกันนะคะ ว่าน่าสนใจขนาดไหน ไปลงไปดูซิมีอะไรบ้าง มะม่วงและหนึ่งต้นนะคะ ทุกคน ที่เขาจะ นี่นะคะ มีลำไย อย่างที่บอกไปเมื่อตอนต้นคลิป อะไรกี่กี่ต้นกี่ต้นย่าก็จำไม่ได้ซะแล้ว ว้ายวิวสวยมากเลยทุกคน ลานแคมปิ้ง นี่มีลานแคมปิ้งด้วย มะพร้าวนะคะ ลำไยมะพร้าวขนุน เป็นสวนผสมผสานจริงๆเลยนะคะ นี่นะคะ ต้นทุเรียน ทุเรียนอาจจะไม่ได้สมบูรณ์ เอ่อ เพราะเจ้าของสวนเป็นคุณครูนะคะ เป็นคุณครูอยู่ใน เอ่อ แก่งหางแมวของเราค่ะ ท่านก็ เอ่อ ไม่ค่อยได้มีเวลามาดูนะคะ ปกติแล้วแฟน แฟนท่านอยู่ ท่านอยู่ แต่ตอนนี้ เอ่อ แฟนท่านเสียไป คุณครูก็ไม่ค่อยมีเวลานะทุกคน ฝรั่ง คุณครูก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเข้ามา ตรงนี้จะเป็นลานหญ้านะทุกคน อู้ ลานแคมปิ้ง คุณครูบอกว่าทำไว้เพื่อลานแคมปิ้ง ทุเรียน ทุเรียนก็จะต้นโตๆก็จะประมาณนี้นะคะ เขาโตน่าจะหลายปีแล้วแหละ แต่ว่าเหมือนขาดการดูแล ก็มีขนุนนะคะ ที่เห็นเห็นมีไผ่ ระบบน้ำดีมากเลยนะคะทุกคน นี่คุณครูก็ลงมังคุดไว้ ลงมังคุดแซมลำไยไปนะคะ น่าจะ นี่นะคะ สระ โอ้ย สระใหญ่ ทุกคน สระใหญ่มากเลยค่ะ ที่ก็จะเป็น นี่เลยนะคะ ตามแนวต้นหมาก คุณครูจะปลูกต้นหมากไว้นะคะ เป็นแนวขอบสระของคุณครูก็จะเป็นมะพร้าวทุกคน นี่มีต้นมะพร้าว ล้อมรอบนะคะ มันก็หมากเต็มเลยทุกคน หมากดกมาก ที่ว้าวมากเลยนะทุกคนที่สวย น่า เหมาะแก่การ ทำสวนผสมผสาน ที่ แบบเหมือนถ้าเกิดเข้ามาอยู่จริงจังนะคะโอ้มันคงจะมี ต้นไม้ที่สมบูรณ์แบบกว่านี้เยอะแต่นี้ครูเขาไม่ค่อยมีเวลา เนื้อที่อยู่ที่เกือบเกือบห้าไร่นะทุกคนที่แปลงนี้ นี่จะเป็นแดน จะเป็นทางจะเป็น โซนจะเป็นเนินๆขึ้นไปนะคะบ้านจะอยู่ บนเนิน เป็นเนินไปนะคะ แล้วก็ เป็นพื้น ไล่ระดับลงมาเหมือนคุณครูทำไล่ระดับไว้ตอนตอนขุดสระนะคะ แดนก็จะอยู่เป็น รางนะคะเป็นร่องรางน้ำ เป็นร่องรางน้ำนะคะ กอไผ่ใช่ของเรานู่นแล้วก็เลาะชายคลองมีมีไผ่มีต้นหมากรอบนะคะต้นมะพร้าวรอบคลอง แล้วก็ขึ้นไปโซนบน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปโซนข้างบนกัน ว่า มีอะไร ลำไยก็จะ เยอะหน่อยนะคะ นี่อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้น อะไรแต่คุณย่าว่าน่าจะเป็น เอ่อเกาลัดนะใช่ไหม น่าจะเป็นเกาลัดนะคะ ถ้าไม่ผิดเพี้ยน นี่ก็เป็นทุเรียนนะคะทุกคน ต้นทุเรียนของคุณครู คุณครูวางระบบ น้ำไว้หมดแล้วนะคะ นี่ อันนี้แดน ข้างๆจะเป็นสวนยางนะคะ ก็มีพวกฝรั่งมีอะไร คุณครูก็แซมลงไปนะคะทุเรียนอาจจะ มีสวยบ้างไม่สวยบ้าง อันนี้จะเป็นทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะ ทางอันนี้จะเป็นซอยจะเป็นคอนกรีตออกไปนิดนึงประมาณสักร้อยเมตรก็เป็นถนนเส้นใหญ่ค่ะเป็นถนน ลาดยางเส้นใหญ่ นี่นะคะ บริเวณที่ ที่สวยมากเลย สี่ไร่ฝ่าๆ เป็นสวนผสมผสาน ต้นไม้เต็มพื้นที่นะคะ ก็มีอย่างที่เราบอกไปแล้วก็ยังมีอย่างพวกมะม่วง พวกเกาลัด พวก โอ้ย หลายอย่างอะ เต็มอะค่ะ คุณครูปลูกไว้เต็มสวน ไม้ไผ่ กอไผ่ อันนี้จะเป็นทางนะคะ อันนี้จะเป็นแดนนะคะ แล้วก็มีเข้ามา วิวสวยมากเลยนะคะ แปลงนี้ แบบวิวแบบเงียบ สวยสวยค่ะ ว้าว กับแปลงนี้มากเลย ก็ ที่แปลงนี้มีบ้านนะคะ ที่แปลงนี้เนื้อที่เกือบเกือบห้าไร่ คุณครูเปิดอยู่ที่ราคาขายเหมายกแปลง อยู่ที่ราคา สองล้านห้าแสนนะคะ สองล้านห้าแสน ถ้าเกิดว่าใครสนใจ ก็มาคุยราคา ตกลงต่อรอง กับคุณครูได้เลยนะคะ ที่แปลงนี้อยู่ในตำบลแก่งหางแมวนะคะ อยู่ในอำเภอแก่งหางแมว ตำบลขุนซ่องนะคะ ตำบลขุนซ่อง อำเภอแก่งหางแมว จังหวัดจันทบุรี นี่ตัวบ้านนะคะทุกคน ก็ใครใครสนใจก็สอบถามกันเข้ามานะคะ ที่แปลงนี้โอเคมากเลยค่ะ เป็นสวนผสมผสาน เหมาะสำหรับ คนที่อยากทำสวนจริงๆนะคะ ถ้าเข้ามาอยู่นี่โอ้โห พื้นที่คงจะสมบูรณ์แบบมากๆ ที่ก็จะไปถึงนู่นนะคะ กอไผ่ก็ใช่นะคะ ลงไปเป็นแนวไป สวนผสมผสานค่ะ ผลไม้เต็มพื้นที่นะคะ มาแทบจะไม่ต้องทำอะไรแค่มาบูรณะดูแลให้เขาเจริญงอกงาม ก็ ปีสองปี แต่ตอนนี้ลำไยเขาได้ผลผลิตแล้วนะคะ ลำไยคุณครู แต่ว่าเหมือนคุณครูน่าจะไม่ค่อยชอบลำไยสักเท่าไหร่ แล้วเริ่มจะเอาออก แล้วก็เริ่มลงทุเรียนมั่ง มังคุดมั่งแซมลงไปนะคะ นี่ลานข้างหน้านะคะ คุณครูก็จะทำแบบไล่ระดับ แล้วก็มีข้างล่างก็เป็นอีกชั้นหนึ่งตรงนั้นก็จะเป็นเอาไว้สำหรับกางเต็นท์ ที่สวยมากเลยค่ะ ลงไปโซนนู้นสระข้างล่างนู้นเลยนะคะ ที่จะเป็นเนินๆนะคะ ไล่ระดับลงไป ตรงนู้นจะมองเห็นภูเขา แต่ตอนนี้ฝนมันตกนะคะทุกคน ก็เลยมองไม่เห็น
เออกันแดด
ถ้ามีคนว่าคนงาน
เอ่อจ้างเขาจ้างเขาตัด
ทางทางนู้นน่ะเหรอ
จ้า ข้างบ้านนี้นะคะ จ้างตัด
ใครสนใจแปลงนี้ก็ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เอ่อ คุณย่า ก็เปิด เดี๋ยวเปิด เอ่อ เอ่อ เบอร์โทรศัพท์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ สนใจโทรทักถามสอบถาม มาดูพื้นที่มาคุย อยากได้ตก ตกลงราคาต่อรองกับคุณครู คุณครูบอกว่าถ้าเกิด ใครอยากได้จริงๆก็มาตกลง เพราะคุณครูเขาหวง เขาก็รักแปลงนี้นะคะ เขาบอก เขาบอกว่าอาจจะบอกราคาสูง แต่ว่าคือเขารักแปลงนี้มาก ถ้าเกิดว่า ใครที่สนใจอยากได้จริงๆก็มาคุยกับคุณครูได้นะคะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ จะฝากทุกคนไว้แค่นี้นะคะ เอ่อ ฝากทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝาก กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมด เอ่อ ไว้ถ้าเกิดว่าเรามีคลิปต่อๆไปก็ฝากทุกคนเข้ามา คนทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปของเรานะคะ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
โลหลายร้อยมันจะซื้อกันหน่อย